สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูคั่วแห้งไก่ครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูของทางภาคเหนือนะครับ จะใช้เป็นไก่เหนียวนะครับ ในคลิปนี้ก็จะบอกสูตรของเครื่องแกง แล้วก็วิธีผัดยังไง ให้ไก่นุ่มอร่อยทำตามได้ไม่ยาก และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ อันดับแรกนะครับ มาในส่วนของเครื่องแกงนะครับ วันนี้เราจะใช้ไก่อยู่ที่ครึ่งตัว เครื่องแกงของเรามีอะไรบ้างนะครับ เราก็จะใช้เป็นมะแขว่นหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็พริกแห้งก็ประมาณ สิบห้า เม็ดนะครับ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้สองต้น ข่านะครับ ใช้อยู่ที่ครึ่งหัวนะครับ ตามด้วยกระเทียมจีนนะครับ อยู่ที่หนึ่งหัว แล้วก็หอมแดงครับ ใช้อยู่ที่สี่ลูก ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นไก่ วันนี้เราใช้ไก่เหนียวอยู่ที่ครึ่งตัวครับ ก็หั่นชิ้นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นกระเทียมสับครับ เป็นกระเทียมจีนอยู่ที่สี่กลีบครับ แล้วก็ตามด้วยใบยี่หร่า แล้วก็ใบมะกรูดครับ ก็เด็ดแล้วก็ฉีกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาตำเครื่องแกงกันก่อนเลยครับ อันดับแรกก็ใส่มะแขวนลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยพริกแห้ง ตำทั้งสองอย่างนี้ให้ละเอียดก่อนครับ ก็ตำให้มะแขวนละเอียดได้ที่เลยนะครับ พริกแห้งอาจจะยังไม่ละเอียดมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ส่วนผสมอื่นๆเพิ่มเติมเข้าไปอีกครับ ก็ตำได้ประมาณนี้แล้วก็ตามด้วยข่าตะไคร้ครับ จากนั้นก็ตำให้ละเอียดเลยนะครับ เหลือหอมแดงแล้วก็กระเทียมนะครับ สองอย่างนี้เราจะใส่ในขั้นตอนสุดท้ายเพราะว่ามันจะมีน้ำนะครับ พอข่าตะไคร้ของเราละเอียดได้ที่แล้วนะครับ ก็ตามด้วยกระเทียมแล้วก็หอมแดงเลยครับ จากนั้นก็ตำให้ทุกอย่างละเอียดเข้ากันดีเลยครับ ก็ตำละเอียดประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ตักเครื่องแกงขึ้นไปพักไว้ก่อนนะครับ ส่วนครกเนี่ยให้เราเติมน้ำลงไปครับ เพราะว่าเราจะใช้น้ำล้างครกใส่ลงไปในคั่วแห้งไก่ของเราด้วยครับ ก็ใส่ประมาณนึงนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะมาก เดี๋ยวเราเอ่อเติมน้ำเพิ่มเติมได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็มาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็จะใส่กระเทียมสับลงไปครับ แล้วเราก็เจียวให้เหลืองหอมเลยครับ ผัดจนกระเทียมเจียวของเรานะครับ เหลืองหอมได้ที่แล้ว จากนั้นเราก็เตรียมพริกแกงที่เราตำไว้นะครับ ใส่ลงไปได้เลย พริกแกงนี้นะครับ ก็สูตรเข้าที่แล้วก็ลงตัวพอดีเลยนะครับ ก็ใส่ให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ ผัดจนพริกแกงของเราหอมนะ ขั้นตอนการผัดพริกแกงนะครับ เราก็จะผัดในระดับไฟอ่อนนะครับ ก็ผัดไปเรื่อยๆจนพริกแกงของเราหอมได้ที่เลยนะครับ อันนี้ก็เริ่มหอมได้ที่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมไก่นะครับ ลงมาผัดคลุกเคล้ากับเครื่องแกงเลยครับ ขั้นตอนนี้ก็ปรับระดับไฟขึ้นเป็นระดับไฟอ่อนค่อนไปกลางได้นะครับ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ตามด้วยน้ำล้างครกครับใส่ลงไปได้เลย ใส่น้ำล้างครกลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำเข้าไปอีกให้มันท่วมตัวไก่นะครับ แล้วก็ปรับระดับไฟขึ้นเป็นระดับไฟแรงได้เลยนะครับ เติมน้ำให้ท่วมตัวไก่นะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็นำฝามาปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเดือดกลับขึ้นมา ขั้นตอนนี้นะครับก็ใช้ระดับไฟแรงได้เลยนะครับ เดี๋ยวพอน้ำเดือดขึ้นมาแล้ว เราก็จะปรับระดับไฟลงนะครับ ให้เป็นระดับไฟอ่อน นี่นะครับ เราก็จะปรับระดับไฟลงให้เป็นระดับไฟอ่อนนะ แล้วเราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆ ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเช็คดูอีกทีนึงว่าไก่ของเรานุ่มได้ที่หรือยังนะ จากนั้นเราก็จะต้มไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยระดับไฟอ่อนจนน้ำมันแห้งลงไปเรื่อยๆนะครับ พอมันแห้งลงมาประมาณนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปรุงรสชาติครับ เครื่องปรุงก็ไม่ยุ่งยากเลยครับ เราก็จะเติมแค่น้ำปลาเข้าไปนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากใส่ผงชูผงปรุงนะครับ ก็สามารถใส่ได้เลย เมนูนี้ก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะครับ พอปรุงรสชาติไปเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะ เพิ่มความหอมให้กับ คั่วแห้งของเรานะครับ อันนี้ก็จะ ปิดฝาอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อให้น้ำมันแห้งลงไปกว่านี้นะ ไก่ก็นุ่มดีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดต่อให้น้ำมันแห้งลงไปอีกนิดนึงนะครับ ผมก็จะเอาความแห้งในระดับประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่เป็นผักที่เราเด็ดไว้นะครับ ก็คือใบยี่หร่านะครับ จากนั้นเราก็ผัดคลุกเคล้าให้ใบยี่หร่านะครับ สุกแล้วก็สลดตัวลงนะครับ ผัดไปเรื่อยๆจนทุกอย่างมันเข้าที่แล้วก็ลงตัว จากนั้นเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้แล้วนะครับ แกงคั่วแห้งนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากนะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูของทางภาคเหนือ อร่อยมากๆครับเพื่อนๆ มันจะหอมเครื่องเทศที่เราตำมากๆเลย แล้วก็รสชาติกลมกล่อมได้ที่กำลังดีเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดแก๊สไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะครับ ก็เตรียมข้าวเหนียวร้อนๆหรือว่าข้าวสวยร้อนๆก็ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับสำหรับเมนู คั่วแห้งไก่นะครับทำตามได้ไม่ยาก และถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ